สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านหลังจากที่ราคาทองคำ ขึ้นมานะครับทำไฮไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ สามสิบเอ็ด เหรียญประมาณนี้นะครับ แล้วยังทดสอบแนวต้านนี้อยู่นะหลังเมื่อวานนี้ได้ทำลงไปทำจุดต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญ แล้วไม่สามารถหลุดลงไปได้ เกิดการเด้งกลับขึ้นมา แล้วการเด้งกลับขึ้นมานี้เป็นการกลับตัว หรือเป็นการแค่ rebound เด้งขึ้นมาเฉยๆ ด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรา เราจะไปดูแนวโน้มต่างๆนี้ด้วยกันนะครับ ว่าเทคนิคทั้งห้าบอกอะไรกับเราบ้าง เราจะมาเรียนรู้กันฟรีๆที่หน้าเพจนี้ด้วยหนังสือ แบบเรียนเล่มนี้นะครับ ใครมีแล้วก็ หยิบขึ้นมาเลยครับ นำหนังสือขึ้นมาครับไว้ข้างกาย เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ด้วยกันนะ ว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรเป็นเช่นไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ สมาชิกที่สมัครคอร์สเรียน KTS กุญแจพลิกชีวิตนะครับ เล่นรอบทำกำไรกับตลาด ก็คลาสเรียนจะเริ่มวันที่ สิบ มีนานะครับ ทักไปที่แอดมินด่วนเลยนะครับ สำหรับท่านที่สมัครมาแล้วนะครับ ทักไปด่วนเลยนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่สมัครก็ ทักไปได้ครับ ยังทันอยู่ครับ ไปดูกันเลยครับ แนวโน้มเป็นเช่นไร ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจแล้วก็แชร์กระหน่ำ summer sale ให้กับคุณยุทธด้วยนะครับ แชร์กันแบบกระหน่ำ summer sale ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เพื่อนๆเราได้ตามเข้ามาดูกันนะ ไปเลยณเวลานี้ครับ ณเวลานี้เราจะเห็นว่าแนวโน้มของราคาทองคำกราฟราย day นะครับกราฟราย day เกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาดูจาก อาร์ เอส ไอ ไปด้วยกันเลยนะครับ หลังจากที่ลงไปทำจุดต่ำสุดไว้ที่ low ตรงนี้ครับ พัน เมื่อวานนี้เนาะเออไม่ใช่เมื่อวานนะเมื่อวานลงไปทำจุดต่ำไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่จุดเจ็ดหก เนาะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่จุดเจ็ดหก แล้ววันก่อนทำไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย หก นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยหก แม่ค่อยๆซึมลงซึมลงวันละเหรียญสองเหรียญนะน่ารักจริงๆเลยนะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ มีอะไรขึ้นบ้างครับ อาร์ เอส ไอ ทำ over เอาไว้นะครับ ที่กราฟ Time Frame ราย Day นะครับ อาร์ เอส ไอ ทำ over เอาไว้แล้วดีดตัวกลับขึ้นมา ตรงนี้ เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเป็นอย่างไรต่อไปเราไปดูกันที่ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงต่อเลยครับ Time Frame ราย Day บอกแบบนี้ราย สี่ ชั่วโมงบอกกับเราว่า ชัดเจนมากเลยครับ พอเปิดมาที่ราย สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นชัดเจนมากว่า เมื่อวานพฤหัส ทำโรไว้ หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญ เมื่อวานอ่าเมื่อวันอังคารนะครับ ใช่ไหมอ่าเมื่อวานวันอังคารทำโรไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญนะครับ วันนี้วันพุธเนาะ อ่า วันจันทร์ทำโรไว้ หนึ่งพันแปดร้อยหก เหรียญ วันอังคารทำโลไว้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญ จะเห็นว่าโลกดตัวต่ำลงนะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ ยกตัวขึ้นเกิด Divergence ที่ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงเนี่ยแน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็ ทะลุข้อสองเข้ามาเกิดสัญญาณซื้อบ่ายหนึ่งบวกสองที่ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ สัญญาณเดิมถูกทำลายแล้วก็จริง สัญญาณใหม่เกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นสัญญาณที่แข็งแรงด้วยนะครับ ชัดเจนแข็งแรง ใครเข้าใจกด ห้า มาหนึ่งตัวครับ ณ เวลานี้ ทองคำเกิดสัญญาณซื้อขึ้นใน Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง และแน่นอนครับ เมื่อเกิดสัญญาณซื้อขึ้นใน Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง ก็ต้องมีการดีดตัวกลับเด้งกลับด้วย Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง ซึ่งราคาก็ดีดตัวกลับมาแล้วสมาชิกทุกท่านเห็นตรงกันนะครับ หลังจากที่ หลังจากที่ราคาลงไปทำโร ปึ้ง นะครับ แล้วมีการดีดตัวกลับเมื่อวานนี้ครับ ปึ้งแบบนี้นะครับ การดีดตัวกลับนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรามาใช้ โบริงอ่าเรามาใช้ trend line ตามติดไปด้วยครับ trend line ตามติดไปด้วย เราจะเห็นว่า ณเวลานี้ครับ ลากจาก high ครับ ผ่าน high ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาแล้วทะลุ โบ trend line ของ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ สมาชิกเห็นภาพเนาะ อ่าแล้วเราก็โคลนนิ่งเส้นเอาไปไว้ที่ด้านล่างใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่ากรอบ trend line ที่เกิดขึ้นก็คือกรอบนี้เนาะเอาเอากรอบใกล้ๆก่อนกรอบนี้แล้วกันนะครับ เห็นภาพไหมครับสมาชิกทุกท่านว่าราคาดีดตัวทะลุ trend line ราย สี่ ชั่วโมงขึ้นมานะครับ แล้วก็ยืนได้แล้วด้วยนะครับ ใครเข้าใจกด ห้า มาคนละหนึ่งตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ ยืนได้แล้วด้วยนะครับ มีใครได้ซื้อ buy ตามขึ้นมาบ้างครับเมื่อวานนี้ ใครซื้อ buy ตามขึ้นมากด ห้า มาคนละหนึ่งตัวครับ ใครยังไม่ได้ซื้อยังรอตัดสินใจอยู่ ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับว่าราคาจะย่อหรือเปล่าดูแล้วแรงซื้อเนี่ยมาดันตัวต่อเนื่องมากเลยนะครับนี่ถ้ายืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้นะครับในรายสี่ชั่วโมงเนี่ยถ้าปิดแท่งยืนได้ซึ่งจะปิดแท่งตอนบ่ายสองนะครับปิดแท่งยืนได้นี่ไปต่อเลยนะสมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับปิดแท่งยืนได้คือไปต่อนะครับคุณภูสิทธิ์เข้าใจนะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้ก็จะมีการย่อตัวลงนะครับย่อตัวลงให้เราทำอะไรครับถ้าการย่อตัวลงนี้จะย่อตัวลงให้เราทำอะไรครับ สะให้เราเปิดหน้าสะสมซื้อเซซื้อบายหรือให้เราขายเซลครับ <laughs> ตรงนี้นะครับคุณยุทธได้บอกมาตั้งแต่ไลฟ์สดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหมครับว่าแนวโน้มของราคาเนี่ยได้บอกมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหมครับว่าแนวโน้มของราคาทองคำเวลาย่อลงไปให้เราสะสมสถานะซื้อบายจำได้ไหมครับอ่าแล้วแนวรับแนวรับแรกก็ลงมาเจอกันแล้วนะครับแนวรับแรกก็ลงมาเจอกันแล้วนะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญซึ่งหลังจากนั้นราคาก็เด้งขึ้นไปต่อนะครับราคาก็เด้งขึ้นไปต่อใช่ไหมครับใช่นะครับตรงนี้ถ้าสมาชิกไม่ได้ซื้อบายมาก็จะเป็นโอกาสที่ราคาต่ำที่เราก็เสียดายไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคุณภูสิทธิ์ได้ซื้อขึ้นมาบ้างไหมครับ <laughs> ไปกันต่อนะถ้ายังไม่ได้ซื้อนะครับหรือใครซื้อมาก็ดีใจด้วยนะครับเพราะตอนนี้กำไรงอกงามมากเราได้ถ้าเราซื้อขึ้นมาแล้วเราได้ที่ราคาต่ำเนี่ยถ้าเราได้เก็บที่ราคาต่ำมาเราสามารถที่จะเก็บรันราคาได้นะครับเพราะว่าแถว หนึ่งพันแปดร้อยสิบ พันต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญลงไปเนี่ยถือว่าเป็นโซนราคาต่ำของเวลานี้เลยของสถานการณ์ตอนนี้เพราะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยรายสี่ชั่วโมงเนี่ยเกิดสัญญาณซื้อบายแล้วสามารถทะลุ trend trend ที่กดตัวลงนะ trend downtrend ของรายสี่ชั่วโมงขึ้นมาได้แล้วแล้วยืนได้ด้วยนี่คือการที่เราจะต้อง run trend แล้วนะครับแล้วก็ถือกันยาวๆนิดนึงนะกับสถานะซื้อบายที่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญลงไปครับที่ได้บอกเอาไว้นะว่าต่ำกว่าตรงนี้ให้สะสมบายสถานเดียวเลยนะมันจะมีการเด้งแรงๆกันสักทีหนึ่งแล้วตอนนี้เนี่ยสัญญาณนั้นก็มาแล้วนะเข้าใจตรงกันนะครับไปต่อนะครับเข้าใจกดห้ามาสองตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามานะครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วยเนาะ เราจะเห็นว่านี่คือการยืนนะครับ แท่งนี้เป็นแท่งที่ breakout ขึ้นมานะครับ แท่งนี้เป็นแท่ง breakout ขึ้นมาเลยครับ แท่งเขียวแท่งนี้นะครับ เป็นแท่ง breakout trend trend line รายสี่ชั่วโมงขึ้นมานะครับ สมาชิกทุกท่านเห็นตรงกันเนาะ แล้วพอหลังจาก breakout แล้วก็ยืนยันสัญญาณการยืนด้วย ด้วยแท่งเขียวต่อมาอีกนะครับ แท่งเขียวมีต่อมาอีกหนึ่งแท่งนะครับ เป็นการยืนยันสัญญาณการทะลุนะครับ การทะลุเทรนตรงนี้ แล้วพอมันทะลุเสร็จแล้วก็ sideway ออกข้างในเวลานี้นะครับ นี่ sideway ออกข้างในเวลานี้เลยนะครับ กรอบนี้เลยนะครับ sideway ออกข้าง ดังนั้นที่คุณยุทธบอกว่าถ้าราคาสามารถยืน ยืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้ในราย สี่ ชั่วโมงเนี่ย นะครับ ถ้าสามารถยืนได้เนี่ยราคาจะขึ้นต่อนะครับ เข้าใจเนาะ อ่า เข้าใจตรงนี้นะครับ อ่า คุณ อ่า อ่านว่าอะไรเนี่ย ลูชิรส รุรุชิรสเหรอครับ <laughs> สวัสดีครับ เข้าใจกดห้ามาสองตัวด้วยนะครับ ถ้ายืนได้ปิดแท่งเมื่อไหร่รายสี่ชั่วโมงตอนบ่ายสองนะครับ ปิดแท่งยืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ได้นี่คือสัญญาณขึ้นต่อนะครับ สัญญาณขึ้นต่อนะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ ยังไม่โอเวอร์นะครับ รายสี่ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ที่ หกสิบ จุด ยังมีพื้นที่ให้วิ่งต่ออีกเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ระมัดระวังพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีสถานะขายเอาไว้ที่เหวนะครับ ที่ก้นเหว ก็อาจจะต้อง พิจารณาพอร์ตการลงทุนนะครับ ว่าจะ management พอร์ตต่อไปหรือจะยอมนะครับ จะยอมนะ ถ้าผิดทางบางทีเราก็อาจจะต้องยอม เพราะตรงนี้มันเป็นต้น มันเป็นต้นเทรนเนาะ เป็นต้นของการกลับตัวเนาะ แล้วก็ยัง ยังวิ่งไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังวิ่งไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะยอมมันก็เป็นต้นเทรนนะ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคนะ เข้าใจกดห้ามา สามตัวแล้วครับ ว่าต้นเทรนมันมีไว้ทำอะไรนะครับ ต้นเทรนในการ เปลี่ยนทิศกับทิศจากลงเป็นขึ้นจากขึ้นเป็นลงตรงนี้นะครับ เมื่อเราเห็นต้นเทรนเนี่ย แปลว่าหมายความว่ามันจะไป อ๋อ คุณลุจิโรจน์นะครับ โอเค ยินดีต้อนรับครับ แปลว่ามันจะไปอีกค่อนข้างมากนะครับ จะวิ่งไปได้อีกค่อนข้างมาก รวมทั้ง เทคนิค อาร์ เอส ไอ ก็บอกกับเราว่ายังอยู่ที่ หกสิบ จุดนะ มีพื้นที่ให้วิ่งไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็เลยต้องมาหาว่า อ้าว แล้วถ้าวิ่งไป มันจะวิ่งไปได้เท่าไหร่ล่ะ มา เรามาดูด้วยกันเลยครับ ถ้าวิ่งไปแล้วจะวิ่งไปได้เท่าไหร่นะครับ เราก็เลยได้ว่าจากไฮที่ ที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญเนาะ ลงมาทำโลตรงนี้ โลตรงนี้อยู่ที่ อยู่ที่ อ่า พัน พันแปดร้อยสี่เหรียญใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้ พันแปดร้อยสี่ เหรียญนะครับ อ่า เราเอาพันทศนิยมช่างไม่ต้องนำมาคิดก็ได้ครับ เราจะเห็นว่านี่ก็คือ พันแปดร้อยสี่ เหรียญ ซึ่งเป็นโลล่าสุดตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เราก็เปิดกล่องเครื่องมือเลยครับ แล้วนำฟิโบนัชชีนะครับนำฟิโบนัชชีมาใช้เลยครับว่าแนวโน้มการดีดตัวขึ้นในครั้งนี้จะขึ้นได้เท่าไหร่บ้าง ไปดูกันเลย เปิดกล่องเครื่องมือครับ และนำมาใช้เลยครับ ฟิโบนัชชี รีทาสเมนต์ นะครับ จาก ไฮ พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญนะครับ แล้วเราก็ลากลงมาเลยครับว่าลงมาที่ พันแปดร้อยสี่ เหรียญครับ พันแปดร้อยสี่ เหรียญ เราจะเห็นว่าเป้าหมายการดีดตัวกลับของราคาสีเหลืองเนี่ย ก็จะสามารถใช้ฟิโบนัชชีในการที่จะหาแนวโน้มได้นะครับ แนวโน้มที่จะไปเนี่ย เราจะได้ใช้ในการตัดสินใจเนาะว่า เออ แล้วเราจะตัดสินใจว่าเราจะ management port ดีหรือเราจะยอม ยอมคัดออกไปก่อนดีนะครับ เราจะเห็นเลยว่าณเวลานี้นะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่นี่ครับ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ใช้เป็นสีส้ม เป็นฟิโบนัชชี ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากสามารถยืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ได้ในราย สี่ ชั่วโมงนะ ราคาก็จะไปทดสอบแนวต้านแรกตรงนี้นะครับ แนวต้านที่สอง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตรงนี้มาจากฟิโบนัชชีที่กางไว้ใช้เครื่องมือกางไว้ที่ด้านซ้ายมือเลยนะครับแต่เขียนออกมาให้สมาชิกเห็นกันชัดๆนะครับบางท่านเนี่ยกางฟิโบนัชชีได้แล้วก็ก็สามารถรู้แล้วนะครับไม่ต้องมารอผมเขียนก็ได้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง นะครับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือแนวโน้มของการที่ราคาจะวิ่งขึ้นไปนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เราเอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไอ้ที่มากกว่านี้เราก็ค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะนี่ก็คือแนวต้านจากฟิโบนัชชีทั้งหมดเลยนะครับ ใครเข้าใจกดห้ามาคนละสี่ตัวแล้วครับไม่เข้าใจกดศูนย์ แล้วพอเรารู้แล้วว่าแนวต้าน แนวต้านเนี่ยมีตามนี้เลยนะครับหมายถึงว่าเป้าหมายการวิ่งขึ้นในครั้งนี้นะครับของการเด้งขึ้นเนี่ยนะครับ เอาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย ก่อนเนาะทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวเราก็ค่อยหากันต่อก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะเพราะอีกต้องไกลเนาะไอ้เจ้า หนึ่งพันเก้าร้อย นี่อีกไกลเลยนะดังนั้นตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าแนวรับเนาะแนวรับก็จะอยู่ที่ ณเวลานี้อยู่ที่โลโลเมื่อเช้านะครับโลแรกอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม นะครับเมื่อเช้านี้ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม นะครับเป็นโลของวันนี้นะของเช้านี้นะครับแล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นแนวรับ นะครับ สองตัวนี้ครับถ้าเกิดหลุดลงไปหลุดลงไปก็จะไปเจอกันที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญครับแนวรับถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญก็คือในอดีตมันเคยเป็น แนวต้านมาก่อนนะเนาะตอนนี้ก็กลายเป็นแนวรับไปแล้วนะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ นี่คือแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นกับเรียบร้อยตามนี้เลยครับสมาชิกทุกท่าน ใครเข้าใจกดห้ามาคนละห้าตัวแล้วครับไม่เข้าใจกดศูนย์ เข้าใจกดห้ามาคนละห้าตัวครับไม่เข้าใจกดศูนย์ เรียบร้อย ดังนั้นตอนนี้ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องรอดูนะครับตอนนี้ราคาขึ้นมาทำไฮใหม่แล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญแล้วจะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับสมาชิกทุกท่านไปต่อหรือพอแค่นี้ดี เราก็เลยต้องดูแนวโน้มต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งแนวโน้มตอนนี้เนี่ย ซึ่งแนวโน้มตอนนี้เนี่ยเป็นแนวโน้มของการ เด้งขึ้น rebound ขึ้นนะครับเพื่อทดสอบแนวต้านที่ใช้ฟิโบนัชชีหานะครับฟิโบนัชชีหาก็จะมีไว้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญซึ่งเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ก็เอาไว้เท่านั้นก่อนนะครับมากกว่านั้นค่อยว่ากันเนาะทีนี้สมาชิกก็จะสามารถดูได้ว่าเราจะยอมเราจะยอมหรือเราจะสู้ดีนะครับเราจะสามารถ management port การลงทุนเราไหวไหม เมื่อมีแนวโน้มการเด้งกลับแบบนี้ แล้วก็เป็นแนวโน้มใหญ่ของ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมงที่ให้สัญญาณซื้อที่แบบชัดเจนมากนะครับ ชัดเจนมาก ไม่มี ไม่มีซ่อนเลย Divergence ซ่อนอะไรไม่เกิดครับ Divergence ชัดเจน แล้วก็หนึ่งบวกสองชัดเจนตรงนี้เนี่ย เด้งแน่นอนครับ แต่จะเด้งได้เท่าไหร่เราก็ต้องมาตามดูกันต่อไป ราย สี่ ชั่วโมงคงไม่ใช่น้อยๆครับ จะมีให้เห็นอย่างน้อยๆก็ ห้าสิบ เหรียญเนี่ยมีให้เห็นแน่นะครับ แต่ระหว่างการทางที่เด้งขึ้นไป มันก็จะมีย่อบ้างเด้งบ้างเป็น sideway up ไปนะครับ ก็จะมีการทำลูกคลื่นนะครับทำ high ทำ low มีการพักตัวลงเด้งต่อพักตัวลงเด้งต่ออารมณ์นี้นะ ไม่ใช่แบบตั้งหน้าตั้งตาวิ่งขึ้นอย่างเดียวก็มันก็จะผิดนิสัยของทองคำนะครับ เพราะทองคำเนี่ยต้องมีการหลอกล่อนะ มีการหลอกล่อนะ อ่า เด้งขึ้นพักลงเด้งขึ้นพักลงอารมณ์นี้นะครับ หลอกล่อให้เราได้เล่นรอบทำกำไรไปกับตลาดเนาะ ตรงนี้ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ โอเคนะ ทุกๆท่าน วันนี้ก็จากลากันแต่เพียงเท่านี้แล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แนวโน้มต่างๆ ตามที่บอกไว้เลยนะ ถ้าไม่สามารถ ถ้าสามารถยืน สี่ ชั่วโมงปิดแท่งยืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญได้ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นต่อนะ แต่ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงไปแนวรับก็จะมี สาม แนวตามที่บอกเลยครับ ไม่น่าหลุดแล้วครับ เพราะมีสัญญาณซื้อ หนึ่งบวกสอง จากราย สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีการย่อหมายถึงย่อให้เราสะสมซื้อบายเพิ่มนะ แต่ถ้าเกิดเด้งขึ้นไปก็ ก็แล้วแต่พิจารณานะครับ ใครจะตามหรือไม่ตามอย่างไรก็ว่ากันไปเนาะ ใครจะสามารถคัดออกก่อนนะครับ ปิดยอมยอมพอร์ตที่ผิดทางก็แล้วแต่นะ ใครจะเมนเน้นพอร์ตก็แล้วแต่นะครับ เพราะแนวโน้มยังไปอีกเยอะนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังอยู่ที่ หกสิบ จุดเอง มีพื้นที่มากให้วิ่งนะครับ ราย สี่ ชั่วโมง โอเคนะครับ ทุกท่าน จากลากันแต่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ